อ่ามาต่อเลยครับที่ค้างเมื่อกี้ก็รับ quest ต่อครับ แล้วก็กดพูดคุยแล้วก็รับบลูทูธ เอ้ยบูท <laughs> พูดผิดครับ อ่า ไป ไปครับอ่าอืม หมุนหน้าผิดครับโทษทีแล้วก็ ไป โอ้จะลงน้ำ อ่าไปต่อไปต่อ เอ้ยผมก็เดี๋ยวอีกสักพักครับเดี๋ยวจะไปลองเล่น ที่คอมละ รู้สึกจะไม่ไหว กดใช้อึ๊บ skill เออ นิดเดียว ฟันฟึบ ฟึบ โอ้ level up ครับ ดาร์กเบดชำนาญ up สี่เจ็ด ก็ขอ up status ไปทางดาบกับป้องกันนะครับ แล้วก็จะไปต่อครับอ่า <laughs> กดใช้ skill ต่อ ผมเริ่มกดเป็นแล้วครับ ก็คือกดใช้ skill เอ้ยกดใช้ ก็เอามือ มือไปกดเป้าที่เราต้องการนะครับ นี่คือการบังคับในโทรศัพท์นะครับแต่ผมว่ามันก็ ก็ได้ครับ โทรศัพท์ข้อดีคือพก พกไปไหนก็ได้ แต่นี่กับคอมน่าจะได้เปรียบกว่าครับถ้าจะตีกับคนเนี่ยคือเก็บเวลน่าจะง่ายกว่าเพราะมันกดแบบ Z อะไรอย่างเงี้ย ออกเลย skill แล้วก็ เออเหลือกี่ตัว ได้มาแล้วสี่ตัวอ่ะ รอเลือดเด้งแป๊บหนึ่งครับ ฮึบอ่าปรับปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งครับผมเวียนหัว <laughs> เอออ่าต่อฮึบแดดโอ้ ตอนแรกนึกว่าแดดมันจะได้ เอ๊ะ ดีเลยนิดหนึ่งไม่เป็นไร ไม่หลุดหรอกปึ๊บโอ้โห โดนทุบออกมาอ่า ต่อ ใช้ skill ฮึบ ว้าวไม่โดน ก็ยังไม่รู้ระยะมันนะครับ ของไอ้ skill ยิงแบบคลื่นน่ะโอ้โหทุบซะ เลือดเหลือยี่สิบ ใช้ skill ปิดท้าย เดี๋ยวรอเลือดเด้งสักนิดนึงก่อน ถ้าฟาร์มเป็นกลุ่มมันปาร์ตี้ได้ไหมครับ ปาแบบ ปาร์ตี้ต้องเลเวลใกล้กันใช่ไหม ห่างกันมันจะมา <laughs> มันจะตี้ได้เลยอีกคนนึงไม่น่าได้เวล เปล่า อ่ะแต่ไม่เป็นไรเราคนเดียวพอฮึบ เพราะเรามีดาบเทพ <laughs> ดาบเทพแบบสำหรับผู้เริ่มต้น เออ เด้งละไปไปต่อต่อ เดี๋ยวรอเด้งอีกสักนิดนึงกันอ่าเด้งแล้วก็ คือผมไม่อยากกลับไปบ่อยไงครับไม่อยากแลกมันมาก ก็รอเลือดให้เหลือสักร้อยหนึ่งโอ้โหฟันว้าวไม่โดน พยายามปัดมาให้แบบโดนตัวมันอยู่ แต่ด้วย ระยะ ของอาวุธมั้งในการแบบฟันมันก็โดนมันอยู่ ฟันไปมั่วๆก็คงอัพเหมือนเดิมครับ พลังดาบ ป้องกันอย่างเงี้ย เฮ้ยอะไรวะโอ้โห <laughs> ตกใจ ตกใจจริงอืมเอาไปกินไป เหมือนจะตกนิดนึง หรือผมคิดไปเองมาต่อต่อครับ <coughs> ก็เอ้า เออเข้าใจละ มัน มันต้องไป เราเคลียร์ quest เสร็จแล้วต้องไป ไปรับไปรับใหม่ นะครับ ม้วนหน้าหนึ่งที แล้วก็รับ quest กด โอ้ เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ยพอสู้ได้ ชักจะไม่ไหวแล้วเจอบ่อยไอ้นี่เวลไม่ต่างมากอย่างนี้ต้อง ฮึบกดตียังไงวะ ฮึบ เอ้ยเอาวาร์ปได้หรือว่าเราแหลก หรือว่าเน็ตอ๋อ พี วี พี เปิดสิบห้านาที อ๋อไอ้นี่มันหมัดยางยืด ยางยืด ได้ได้ ฮะ งง มันต้องกด กด skill เดี๋ยว เฮ้ยหรือว่าต้องกดกดอะไร ฟัน ฮาว่ะ เจอหมัดยางยืดอัดตาย โอ้โห ดูจากชื่อแล้วน่าจะ น่าจะวัยรุ่นฟันน้ำนม ผมเดาถูกหรือเปล่า อ่า เดี๋ยว อ๋อลูกฟันเฟืองอ๋อโอ้ เข้าใจละอืมมันอย่างนี้นี่เองมา ไปเจอพลังมือถือพลังมือถือฮึบฮึบเอ้ยเอ้ย ฟันโดนไปฮึบโอ้โห skill ว่าว ฮึบอ้าวฟันโดนแล้วเอ้าเฮ้ย ฟันมันโดนแค่สามทีตายแสดงว่าไม่ได้อัพเลือดเลยนะ ไม่อัพป้องกันเลย ฮึบ พุบโอ้โหหลบหลบหลบแล้วดิจิตอลดิจิตอลแดดซ้ายแดดขวาอึบแดดโอ้ว้าวอึบโอ้อึบฮึบโอ้โห เจอมันอย่างยืดโอ้โอ้โหจุก ไม่เป็นไรเราหาค่าประสบการณ์โอ้ตายเลยโดนสามทีตายครับ แสดงว่า stat มันดองไว้อัพ พลังผลไม้ปีศาจนั่นเอง ไม่เป็นไรเพื่อความสนุกสนานถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนั่นเองครับในการ ตีกับชาวบ้านที่เลเวลแบบใกล้เคียงนะ ไอ้พวกว้าแบบ เวอร์ๆนี่ผมไม่สู้นะ ปล่อยมันฆ่าไป ฮึบโอ้โหว้าวอีก เฮ้อเฮ้อเฮ้อเป็นไงล่ะเจอฟันธรรมดาก็พอ <laughs> เออฮาว่ะเออมันแรงนะดาบเราก็แรงอยู่นะ มันไม่อัพเลือดมั้งทำอะไรมึงฮะฮึบ ชึบเฮ้ยแลกเอา ฟันเขาตายนะฮะ คุณได้สังหารกันแล้วสามต่อสามครั้ง คืออะไรครับไม่เข้าใจ อืมแต่ก็บังคับยากนะแบบหมุนแบบเวียนหัวมากอ่ะโอ้โหโดนโดนตายอึ๊บโดดพิ้ว ไอ้นั่นก็ว่าพอกันน่าจะพอๆกันแหละดูแล้ว มั่วพอกันเพราะถ้าคนโหดๆเนี่ย เห็นเขาตีกันนะครับมันมันมันแป๊บเดียวอ่ะ แบบพวกที่เล่นคล่องปุ๊บโอ้โห โดนซัดลงทะเล ดีถ้าเราสายดาบ ไม่ใช่แบบไปกินผลไม้ปีศาจ เออ เป็นไรข้ามต่อเฮิบโชว์หน้าหนึ่งทีเอาไปไหนต่อ เออเดี๋ยวเดี๋ยว คือ งงงงกับหน้าจอครับฮึบมาต่อเฮิบเอาเอาไปตีกำแพง เอาไปอยู่อยู่เฉยๆไงเอา เอาแหลกแหลกเอาค้างเออโอ้โหตัวแตก ถึงกับแตกทีเดียว กดเปิดใช้งาน พี วี พี ปึ๊บไปลุย ไหนไหน อ่าจะล่อเราไปโดนอัดลงน้ำเหรอ เฮ้อกูว่าแล้ว <laughs> ตาม step เดิม เอาเอาแล้วมาติด เอ็น พี ซี อู้เอาเอาฟันมั่วครับเออเอาโอ้โห เนี่ยต้องว่ายน้ำกลับมา เป็นไร เพื่อความสนุกสนานประสบการณ์ครั้งแรกของการตีกับชาวบ้าน ไปปึ๊บ ปึ๊บวนหนึ่งทีเอามัวแต่ เออมัว มัวแต่มือไปโดนไปโดนจอโทรศัพท์ข้างบนครับแบบปัดขึ้นนะปึ๊บเออเออหนึ่งดอก ไม่เป็นไรลุยต่อ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เวลไม่ต้องเวลแล้วไปอัด อัดพึบชึบชึบจางยืดหรือมีจะล่อกูไป ให้ตกน้ำเลยนี่นี่ ฟันสามทีตายสองทีตายครับ เออ แสดงว่ามันไม่ได้อัพ มันไม่ได้อัพเลือด หรือป้องกันเลย เอาไปไหนแล้วล่ะ หรือไม่ก็เลือดน้อยมากๆอ่ะโหฟันธรรมดาเองครับขนาดผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะเนี่ย เมื่อคนไม่เป็นเจอปะทะคนไม่เป็นมันคงเป็นอยู่หรอกโอ้โหมันแบบ คูลดาวรอจังหวะแล้วก็ยิงแต่ก็ไม่ได้ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกดูจาก step แล้วอ้าวไม่เล่นละ ไปละ อยู่ไหนละโอ้แหลกแหลกแหลกนิดนึงแหลก เอาไม่เล่นละ เพื่อนหนีแล้ว คงเบื่อแล้ว หนีแล้วเราก็ ไปเก็บเอลต่อครับ ไป ฟาร์มต่อ จะได้ skill ดาบสักทีเดี๋ยวรอดูชายครับว่าเป็นยังไง ม้วนหน้าหนึ่งที เพื่อความเท่ครับไม่ใช่อะไรหรอกมันก็ต้องม้วนหน้าอยู่แล้ว ปกติมันต้อง dash ขึ้นกลางอากาศด้วย เห็นพวก พวกโหดๆเนี่ยเขาไม่ค่อยมาฆ่าครับมีแต่พวกเกรียนๆเนี่ยแหละ <laughs> โหดๆมันบินอยู่บนฟ้าแล้วก็เป็น พี วี พี กันแบบ สูสีกันนะแบบพวกเลเวลตันเลย ที่เห็นนะ โอ้เกือบไปแล้ว จากเลือดสองร้อยแปดสิบเหลือร้อยเดียวอ่ะต่อ รับ quest มาแล้วตีได้ตั้งหนึ่งตัวไปตึบชึบชึบชึบโอ้โหเออมันดีนะครับเมื่อกี้ตีแบบ เมื่อคนไม่เป็นเมื่อคนหัดเล่นใหม่ปะทะคน คนเป็นไหมมันน่าจะเป็นแหละ ขนาดผมยัง สุ่มผลไม้ปีศาจไม่เป็นเลยไม่ได้ศึกษาอะไรเลยครับ วันพีก็ไม่ได้รู้นี่ยังเห็นไหมใช้ step เดา <laughs> ใช้ฟันมั่ว แล้วปัญหาคือเล่นมือถือต่างหากเออแต่ไม่ใช่ข้ออ้างหรอก ไปลุยต่อปึ๊บปึ๊บ ชึบความสนุกสนานเป็นพอครับ แต่เกมมันก็ไม่โหดมากนะแบบ เออยังแบบ มีแบบเราไม่แบบ พี พี ต่อได้เราก็พักอย่างเงี้ย ไม่ใช่เหมือนเกมอื่น hardcore ตายแล้วตายอีก <laughs> โดนฆ่าอยู่นั่นแหละจนแบบต้องหนีออกจาก map นั้นอันนั้นแบบเถื่อนมาก อ่า ปึ๊บชึบชึบเฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ จะตาย เดี๋ยวปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งครับเอ้ย light full moon อันนี้มันขึ้นอะไรเนี่ย เปลี่ยนเป็นกลางคืนเหรอ เออใช่ เออเห็นละเห็นละ เออเกมมีดวงจันทร์ขึ้นด้วย เพิ่งสังเกตอ่าไม่เป็นไรเราอยู่หน้ามันอยู่ มัวแต่ไปดูดวงจันทร์ ถ้าสังเกตดีดวงจันทร์มันขึ้นนะครับตามเวลาอ่ะเอาต่อปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ ฝึกกับมอนอยู่ เดี๋ยวจะไปฆ่าคนอีกที เน้นอัพ ดาบกับเลือดนี่แหละป้องกัน เพื่อจะได้รับตีนได้เยอะครับ